สวัสดีครับทุกคนครับผมปรมินทร์ อินโสมนะครับเป็นกรรมการแล้วก็ผู้ก่อตั้งบริษัทสตางค์คอร์ปอเรชั่นนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพูดในรายการนี้นะครับแล้วก็หัวข้อที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็น่าจะเป็น overview เกี่ยวกับตัวคริปโตเคอเรนซีซึ่งรวมไปถึงตัว Bitcoin ด้วยนะครับผม ต้องบอกว่าคือปฏิเสธไม่ได้ว่าคือในช่วง Q1 เนี่ยหรือในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยครับในปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเกี่ยวกับตัวคริปโตเคอเรนซีเองโดยเฉพาะ Bitcoin ที่มีหลายๆข่าวออกมานะครับผมแต่ว่าเรามาดูก่อนครับว่าคือการเติบโตของ Bitcoin เนี่ยเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากรูปในสไลด์เนี่ยเราจะเห็นว่าคือเมื่อต้นประมาณต้นปี 2019 เนี่ยครับ Bitcoin เนี่ยมีมูลค่าถ้าเทียบกับเงิน US ดอลลาร์เนี่ยครับอยู่ประมาณแค่ 3% เท่านั้น แต่พอมาถึงณปัจจุบันนะครับประมาณปี 2000 ในส่วนของ 2000 ณ ปัจจุบันเลยนะครับผม กลายเป็นว่า Bitcoin นะครับมีมูลค่าประมาณ 40% ของตัวเงินดอลลาร์สหรัฐ นั่นหมายความว่าคือเรากำลังพูดถึงว่าอัตราการเติบโตเนี่ย มากกว่าพันเท่านะครับผมตรงนี้ต้องบอกว่าคือเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าครับถ้าพูดถึงแล้วก็คือเป็นการเติบโตแบบ exponential เลยนะครับเราไม่ได้พูดถึงการเติบโตแบบเส้นคงที่ที่เป็นแบบ linear นะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมว่าทุกคนก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย Bitcoin อาจจะมีมูลค่ามากกว่าตัวเงิน US ดอลลาร์ด้วยในอนาคตอันใกล้ซึ่งมีคนคาดการณ์ไปแล้วครับว่าคือถ้า Bitcoin จะมีมูลค่า มากกว่าตัวเงิน US ดอลลาร์เนี่ยครับ Bitcoin มูลค่าของ Bitcoin เนี่ยควรจะไปแตะที่อยู่ประมาณ1 Bitcoin เท่ากับ 180,000 US ดอลลาร์นะครับผมด้วยมูลค่าเท่านี้จะทำให้มูลค่าของ Bitcoin เนี่ย surpass หรือมีมูลค่ามากกว่าเงิน US ดอลลาร์นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของตัวในส่วนของการเขาเรียกว่าครับถ้าคุณลงทุนในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีเทียบกับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อย่าง S&P หรือในส่วนของตัวทองคำนะครับผมจะเห็นว่าด้วยอัตราการ return เนี่ยในกราฟนะครับผมเอามา2เหรียญให้ดูนะครับคริปโตเคอเรนซีไม่ได้มีแค่ Bitcoin คริปโตเคอเรนซีมีตอนณปัจจุบันมีอยู่ประมาณเกือบพันประมาณหมื่นกว่าเหรียญได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายกมาแค่2เหรียญที่มีมูลค่ามากที่สุดในตลาดณปัจจุบันนะครับผมจะเห็นได้ว่าคือ เหรียญอันแรกนะครับก็คือ Bitcoin เนี่ยเรามองว่าคือให้เปอร์เซ็นต์การตอบแทนเนี่ยเยอะแล้วนะครับอยู่ที่จากที่เราเห็นนะครับประมาณ 71% นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไปดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เป็นเหรียญอันดับ2เนี่ย จะมีการเติบโตที่มากกว่าด้วยซ้ำ เมื่อเทียบกับ Bitcoin นะครับ ในส่วนของตัวเหรียญตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Ethereum นะครับผม ถ้าชื่อย่อก็คือในส่วนของตัว Ether ตรงเนี้ยทุกคนอาจจะถ้ายังเป็นมือใหม่ในวงการก็จะรู้จักแค่ Bitcoin แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับเหรียญที่ไม่ใช่ Bitcoin เนี่ยปกติเขาจะเรียกว่า alternative coin หรือ เขาเรียกว่าครับเหรียญอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ Bitcoin alternative coin คือรวมไปถึงในส่วนของ Ethereum ด้วย ผมก็เลยยกตัวอย่างตัว Ethereum เนี่ยมาให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย alternative coin เนี่ยให้ผลตอบแทนมากกว่า Bitcoin ด้วยซ้ำแต่แน่นอนครับการให้ผลตอบแทนที่มากกว่า มันมากับในส่วนของความเสี่ยงที่มากกว่าด้วยเหมือนกัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าการที่เราลงทุนในส่วนของตัว alternative coin นะครับ ผลตอบแทนอาจจะเยอะกว่า แต่ความเสี่ยงของตัว Product เองก็มีมากกว่าเมื่อเทียบกับ Bitcoin นะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวบริษัทที่เป็น listed company หรือบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมต้องบอกว่าคือผมยกตัวอย่างตลาดที่อยู่ใน เขาเรียกว่าตลาดที่เทรดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของฝั่งอเมริกาเป็นหลักนะครับ เพราะว่า ถ้าเปรียบเทียบกับตลาดอื่นแล้วเนี่ยครับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยต้องบอกว่าคือมีจำนวนตลาดที่มีจำนวนบริษัทที่ถือตัว Bitcoin มากที่สุดนะครับผม แล้วก็จากรูปเนี่ยครับเราจะเห็นว่าคือทุกคนรู้จัก Tesla แต่ ต้องไม่ลืมครับว่าคือ Tesla เนี่ยเพิ่งมาซื้อ Bitcoin เมื่อต้นปีหรือ Q1 ที่ผ่านมานี่เอง ในขณะเดียวกันเนี่ยครับถ้าเราไปดูว่าคือแล้วใครเป็นอันดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับจำนวนการถือครองตัว Bitcoin นะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้บริษัทที่ถือเยอะที่สุดนะครับคือ MicroStrategy ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนแทบจะไม่รู้จักจากตัว MicroStrategy เลย เพียงแต่ว่าตัว MicroStrategy เนี่ยครับเป็นตัวที่จุดประกายให้กับทาง Tesla นะครับเข้าซื้อตัว Bitcoin ด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยครับนอกจาก Tesla แล้วก็ MicroStrategy เนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆ บริษัทที่ เข้าไปถือตัว Bitcoin อยู่ด้วยจำนวนที่มากน้อยแตกต่างกันนะครับผม ตรงนี้ต้องบอกว่าคือทุกคนปัจจุบันรู้จักเจ้าของตัว Tesla แน่นอน รวมไปถึงในส่วนของตัว SpaceLink ที่เขาทำด้วยตรงนั้นนะครับ คราวนี้เนี่ย ตอนที่ อีลอนเนี่ยครับเข้ามาถือตัว Bitcoin ครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงตัว Bitcoin เป็นหลักนะครับเขาโปรโมทในส่วนของตัว Dogecoin ซึ่ง อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นก็คือว่าเหรียญที่ไม่ใช่ตัว Bitcoin เราจะถือว่าเป็น alternative coin แล้ว Dogecoin เนี่ยครับก็เป็นหนึ่งใน alternative coin ที่ต้องบอกว่าคือเป็นเหมือนกับเสมือนกับเหรียญที่ คนทั่วไปที่ สนใจในตัว cryptocurrency จะให้ความสนใจในส่วนของตัว Dogecoin เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เสนอถึงสิ่งที่เหมือนกับว่าคือ คริปโตเคอเรนซีไม่ใช่เรื่องที่ลำบากเข้าใจยาก มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายๆ แล้วก็เป็นสามารถที่จะทำเป็นเรื่องสนุกสนุกได้ตอนนั้นเป็น mission ของคนที่สร้างตัว Dogecoin ขึ้นมานะครับผม ก็แน่นอนครับคือตอนแรกที่อีลอนเข้าก็คือ ให้ความสนใจในตัว Dogecoin แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ไปสนใจในตัว Bitcoin ถัดมานะครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยครับพอเรา เห็นข่าวออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าคือ Tesla รับซื้อรถด้วยตัว Bitcoin เป็นต้นนะครับผม Tesla เข้าซื้อ Bitcoin ด้วยจำนวนเงินประมาณ 1.5 billion นะครับ เพื่อเป็นทุนสำรองในบริษัท แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย Tesla เองนะครับตอนที่เขาบอกว่าประกาศรับตัว Bitcoin เพื่อใช้ซื้อรถ Tesla เนี่ยเขายังบอกด้วยซ้ำครับว่าคือ เขาไม่ได้ทำการแปลงเป็นเงิน USD หมายความว่ายังไง หมายความว่า เขาเลือกที่จะเก็บเป็น Bitcoin แทนที่จะเก็บเป็นเงิน USD นะครับผม ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าคือเป็นอะไรที่ ผมมั่นใจครับว่าคือต่อไปเนี่ยการที่ Tesla ทำแบบนี้ครับจะทำให้ supply chain ที่ทำงานกับ Tesla นะครับ จะถูกบังคับหรือถูก encourage ให้รับ Bitcoin ไปด้วยนะครับผม เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าคือถ้า Tesla บอกว่าคือขอจ่ายเป็น Bitcoin ได้ไหมนะครับมันจะกลายเป็นว่าคือ supplier นะครับ likely ที่จะรับ Bitcoin ด้วย นั่นหมายความว่าคือก็เป็นข่าวดีสำหรับตัว Bitcoin ด้วยที่จะมีโอกาสที่มีการใช้งานมากขึ้น นอกจากการเก็งกำไรในปัจจุบันนะครับ ต่อมาแล้วต้องบอกว่าคือปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสิ้นไตรมาสแล้วสิ้น Q1 แล้ว แล้วเทรนด์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เทรนด์ต่อไปเนี่ย ที่ทุกคนมองว่า น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าคือปัจจุบันเนี่ย ในส่วนของการที่ Morgan Stanley หรือสถาบันการเงินต่างๆนะครับ ให้ความสนใจเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ย เป็นแค่ เหมือนกับว่าคือเป็นแค่ภูเขาน้ำแข็ง ยอดภูเขาน้ำแข็งอยู่ จริงๆจริง ๆ แล้วนะครับ มันยังมีอะไรอีกเยอะที่เหมือนกับว่าคือ อาจจะมีหลาย ๆ สถาบันการเงินทั่วโลกนะครับ ต้องการที่จะเหมือนกับว่าคือเข้ามาลงทุนในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ย ในส่วนของ JMP Security นะครับเขามองว่าน่าจะมีเงินราวๆประมาณ 1.5 trillion นะครับที่จะเข้ามาลงทุนในตัว Bitcoin เพิ่มเติมนะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นได้ครับว่าคือถ้ามีเงินเข้ามาเยอะขนาดนี้เนี่ยโอกาสที่ ตัว Bitcoin นะครับจะมีราคาสูงขึ้นไปนะครับมีโอกาสค่อนข้างสูงมากนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของเทรนด์ต่อมาก็จะเป็นในลักษณะที่เหมือนว่าคือคนที่เกิดในช่วง Baby Boomer นะครับผมที่เป็นคนทำงาน ต้องบอกว่าคือทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าคือตั้งแต่ปัจจุบันนะครับจนไปถึงสิ้นปีนี้ จะให้ความสนใจกับตัวคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงเอาเงินเก็บส่วนหนึ่งนะครับผมเข้ามาลงทุนในตัวคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับผมเพราะต้องบอกว่าคือถ้าเปรียบเทียบกับประมาณ 3 ปีก่อนนะครับคนที่ลงทุนในตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับส่วนมากจะเป็น Gen Y Gen X นะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่าคือเนื่องด้วยราคาของ Bitcoin ที่พุ่งขึ้นไปรวมไปถึงในส่วนของตัว Tesla ที่เข้ามาลงทุนนะครับมันกลายเป็นว่าคือเป็นตัวการันตีขั้นหนึ่งแล้วว่ามันมีความปลอดภัยแล้วก็มีความเสี่ยงที่สามารถที่จะรับได้นั่นเป็นเหตุผลว่าคือจะทำให้ Gen ในส่วนของ Baby Boomer เนี่ยครับเริ่มมาให้ความสนใจแล้วก็มาลงทุนในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนั่นหมายความว่าคือจำนวนเงินที่จะมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับก็จะมีมากขึ้นไปด้วยเพราะว่าเรากำลังพูดถึงว่า Baby Boomer เองนะครับเป็น gen ที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีการเก็บเงินมีเงินเก็บจำนวนมากพอที่จะเหมือนกับว่าคือลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆได้รวมไปถึงในส่วนของตัว Bitcoin นะครับ คราวนี้เนี่ยครับในส่วนของตัวต้องบอกว่าคือทุกคนก็จะถามว่าแล้วเปอร์เซ็นต์ ที่ควรที่จะเอาเงินมาลงทุนใน Bitcoin หรือ Cryptocurrency เนี่ยควรจะมีเท่าไหร่นะครับผมต้องบอกว่า เปอร์เซ็นต์ที่เป็น Magic Number เลยนะครับที่ทุกคนที่สถาบันการเงินทุกคนเนี่ยแนะนำก็คือประมาณ 5% ของพอร์ตนะครับตัวเลขตัวนี้ บางคนก็อาจจะมองว่าคือมันเยอะเกินไปบางคนอาจจะลงแค่ 1% ก็ได้แต่ผมกำลังพูดถึงว่าในส่วนของสถาบันการเงินที่แนะนำส่วนมากนะครับจะบอกว่าคือเอาแค่ 5% ของพอร์ตของคุณที่มีอยู่ ไม่ว่าคุณจะลงในส่วนของทองคำหุ้นหรืออะไรก็ตามแต่แบ่งมาประมาณ 5% แล้วก็เอามาลงทุนในตัวคริปโตเคอเรนซีถามว่าทำไมถึงเป็น 5% ผมกำลังพูดถึงว่า แน่นอนครับในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีเองต่อให้มันมีความเสี่ยงที่น้อยลงแต่เมื่อเทียบกับในส่วนของสินทรัพย์ประเภทอื่นณปัจจุบันในส่วนของพวกอสังหาริมทรัพย์หรือในส่วนของทองคำเองก็ตามเนี่ยครับ ตัวคริปโตเคอเรนซียังมีความผันผวนมากกว่าอยู่มากกว่าชนิดไหนผมกำลังพูดถึงว่าการผันผวนตรงนี้เนี่ย สามารถที่จะผันผวนในลักษณะที่เหมือนว่าคือราคาของคริปโตเคอเรนซีโดยทั่วไปนะครับสามารถที่จะบวกลบภายในวันเดียวกันเนี่ยครับมากกว่า 30% ได้นั่นหมายความว่าคือเวลาที่เราเทรดในส่วนของซื้อขายหุ้นตรงนี้ครับโอกาสที่จะมีการเหวี่ยงระดับ 20-30% เนี่ยน้อยแต่ถ้าเทียบในส่วนของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับการที่มีในส่วนของการลงทุนราวๆ 5% เนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่เหมือนกับว่าคือถ้าสูญเสียไปไม่ได้เดือดร้อนในส่วนของการดำรงชีวิตหรือไม่ได้รับความเสียหายมากในเรื่องของการทำ portfolio management นะครับผม แล้วถามว่ามี factor อื่นอีกหรือเปล่าที่จะทำให้มีผลกระทบต่อตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับผมต้องบอกว่าแน่นอนครับที่เรา เถียงไม่ได้ ผลกระทบที่มากที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของตัวโควิดสถานการณ์โควิดนะครับผมถ้าเปรียบเทียบไปแล้วนะครับเมื่อประมาณ ปีที่แล้วประมาณปี 2020 นะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ราคา Bitcoin นะครับตกลงไปต่ำที่สุดเหลืออยู่ประมาณ 3,000 US ดอลลาร์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยครับผมก่อนหน้านี้ Bitcoin จะอยู่ราวๆราคาประมาณ 10,000 เหรียญนะครับหรือประมาณ 300,000 บาท แล้วก็ ถูกเหมือนกับว่าคือถูกเทขายทิ้งไปให้เหลือราคาอยู่ประมาณราวๆ 100,000 บาทแล้วทุกคนก็มองว่าคือ Bitcoin ไม่น่าจะเหมือนกับไปรอดแล้วตรงนั้นนะครับผมหรือความสนใจใน Bitcoin เนี่ยน่าจะลดลงเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับคือในช่วงของโควิดที่เกิดขึ้นแรกๆนะครับมันกลายเป็นว่าคนต้องการที่จะทำการ ขายตัว Bitcoin ที่เป็นสินทรัพย์ที่ใช้ไว้ลงทุนนะครับออกมาเป็นเงินไว้ก่อนเพื่อที่จะใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน มันก็เลยกลายเป็นว่าคือมันมีการเทขาย Bitcoin จำนวนมากในตลาดจากรายย่อยนะครับผมซึ่งเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปเรื่อยๆนะครับราคาของ Bitcoin เนี่ยก็ค่อยๆไต่ขึ้นจาก 3,000 เหรียญนะครับจนมาถึงปัจจุบันที่เคยไปแตะที่ 60,000 เหรียญ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยทุกคนมองว่าคือ Bitcoin เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการขายออกขาย Bitcoin ออกไปก่อนเก็บเงินสดแล้วก็เมื่อสถานการณ์ตัวโควิดคลี่คลายลงนะครับคนก็เริ่มมาให้ความสนใจมากขึ้นนะครับผมแล้วก็คือเข้าซื้อตัว Bitcoin มากขึ้นรวมไปถึงสถาบันด้วยนะครับที่สถาบันเองก็ต้องบอกว่าคือพอมีโควิดเกิดขึ้น รัฐบาลก็ทำการเขาเรียกว่าครับ ออกมาตรการสนับสนุนให้กับประชาชนแล้วก็บริษัทต่างๆเพื่อให้สามารถที่จะอยู่รอดได้ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าคือเงินที่ได้มาตรงนี้ครับ มันเกิดเป็นในลักษณะที่เหมือนว่าคือ ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเพราะว่าในเมื่อเรามีเงินในบริษัทจำนวนมากเนี่ยครับถ้าเก็บไว้เฉยๆ มันเกิดปัญหาเรื่องเงินเฟ้ออยู่แล้วแต่นั่นในขณะที่คนที่เป็น CFO นะครับหรือคนที่เป็นบริหารคนที่เป็นคนบริหารเงินเนี่ย จะต้องหาวิธีการในการบริหารเงินให้งอกเงยให้ได้ซึ่งนั่นหมายว่าคือการที่เขาเอาเงินส่วนหนึ่งนะครับมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เกิดขึ้นมันก็เลยกลายว่าคือทำให้เกิดในส่วนของการที่ราคา Bitcoin เพิ่มขึ้นมาด้วยในปัจจุบันนะครับผม ในส่วนของตัว factor ที่2ครับต้องบอกว่า ในส่วนของเวลาที่เกิด Bitcoin ราคาขึ้นนะครับสิ่งที่จะตามมาที่เป็น pattern มาเมื่อประมาณทุกๆครั้งนะครับที่ Bitcoin ราคาขึ้นเนี่ย ตัว alternative coin ที่ผมบอกไปตอนต้นคือที่ไม่ใช่ Bitcoin นะครับราคาจะขึ้นตามหมายความว่าคือแน่นอนครับ Bitcoin อาจจะขึ้นก่อนช่วงแรกแล้วราคา alternative coin เนี่ยอาจจะคงที่อยู่ แต่สักพักหนึ่งเนี่ยครับมันจะเกิดการโยกของนักลงทุนหมายความว่าคือโยกเงินที่ลงทุนใน Bitcoin แล้วเอาเงินตรงนี้ครับมาลงทุนใน alternative coin ไม่ว่าจะเป็น Ethereum หรือ Firo อะไรก็ตามแต่เป็นต้น หรือรวมไปถึง Dogecoin ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าคือ Wave ที่ถัด wave ต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว alternative coin party หมายความว่าคือราคาของ alternative coin นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้น surpass หรือมีอัตราการเติบโตมากกว่าราคา Bitcoin นะครับผมมันก็จะกลายเป็นว่าคือตรงนี้มันจะเป็นวัฏจักรที่จะเกิดขึ้นในรอบถัดไปภายในปีนี้นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยครับเรากำลังพูดถึงว่า ในส่วนของตัวเทคโนโลยีของตัว Bitcoin เองเนี่ยเกิดมาประมาณ 10 ปีแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยครับทุกคนที่ทำงานเกี่ยวกับในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีรวมไปถึงสตางค์เองนะครับ ก็อยากจะให้ตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยถูกใช้ในสังคมชีวิตประจำวัน หรือถ้าภาษาเขาเรียกกันก็คือเกิดการทำ mass adoption นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยตัว mass adoption เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนพยายามทำให้เกิดขึ้น แต่ว่ามันต้องใช้เวลา เพราะว่าพอทุกคนอยากจะรับตัว Bitcoin นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะคือ ราคาของ Bitcoin มีความผันผวน แล้วก็เนื่องจากมีความผันผวน มันทำให้คนที่รับเนี่ยครับ ไม่กล้าที่จะรับความเสี่ยงตรงนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยครับมันกลายเป็นว่าคือเนื่องจากของราคา Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นสูง แล้วก็มีสถาบันใหญ่ๆนะครับเข้ามาถือมากขึ้น มันเลยทำให้มีบริษัทหลาย ๆ บริษัทนะครับเข้ามาให้ความสนใจที่จะรับชำระสินค้าและบริการด้วย Bitcoin มากขึ้น ในส่วนของตัวสไลด์ที่เราเห็นนะครับ จะเห็นเป็นในลักษณะที่เหมือนว่าคือเป็นบริษัทที่รับชำระ บริการหรือสินค้าของเขานะครับด้วยตัว Bitcoin หรือ Cryptocurrency นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับต้องบอกว่าคือเถียงไม่ได้ในส่วนของตัว PayPal เองที่จริง ๆ แล้ววันนี้หรือเมื่อวานเนี่ยครับเพิ่งประกาศว่าคือให้ร้านค้าของเขานะครับที่มีอยู่ประมาณ 27 ล้าน 27 ล้านร้านค้าทั่วโลกนะครับสามารถที่จะรับคริปโตเคอเรนซีรวมไปถึง Bitcoin ได้นะครับผมมันก็เลย ส่งผล บวกให้กับราคา Bitcoin ด้วยซ้ำนะครับผม แล้วก็ factor ที่เรากำลังพูดถึงต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของตัว CBDC หรือ Central Bank Digital Currency นะครับ ถ้าทุกคนมองว่าอะไรคือ CBDC ผมให้เห็นภาพง่ายสุดก็คือในส่วนของตัวหยวนดิจิตอลนะครับผมที่เป็นเงิน สกุลเงิน ที่ออกโดยทางรัฐบาลเอง ผมกำลังพูดถึงว่า แล้ว CBDC หรือCentral Bank Digital Currency เนี่ยมีผลต่อราคาคริปโตเคอเรนซียังไงนะครับ ต้องบอกว่า บาง นักวิเคราะห์เนี่ยจะบอกว่าคือพอถ้ามี CBDC ออกมาเนี่ยครับ จะส่งผลราคา Bitcoin เนี่ยให้ลดลง เพราะไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้แล้ว แต่ในความเป็นจริงนะครับในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าคือมันส่งเสริมซึ่งกันและกัน หมายความว่ายังไงในส่วนของเทคโนโลยีข้างหลังตัว Bitcoin เนี่ย เป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนที่เป็นเทคโนโลยีอันเดียวกันที่ใช้ในตัว CBDC ก็คือเทคโนโลยีบล็อกเชนเหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนที่จะใช้ CBDC นะครับที่ถูกบังคับโดยรัฐบาลเนี่ยจะมีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีตัวนี้ แล้วสุดท้ายเนี่ยครับเขาสามารถที่จะใช้ CBDC ได้ และ สามารถที่จะมาใช้ตัว Bitcoin ได้โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ปัจจัยต่อมาครับที่จะทำให้ตัวราคาคริปโตเคอเรนซีเติบโตขึ้นไปอีกนะครับ เนื่องจากในส่วนของตัวCBDC ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว ETF เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของพวก Bitcoin ETF Ethereum ETF เนี่ยครับมีการผลักดันต้องบอกว่าคือผลักดันมานานมากแล้วครับ แล้วก็มีการเกิด ETF เกิดขึ้นที่แคนาดาแล้ว แต่ว่าทุกคนเนี่ยยังรอว่าคือเมื่อไหร่จะเกิด ETF ขึ้น ในส่วนของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมเพราะว่าปัจจัยตรงนี้จะเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้ นักลงทุนทั่วไป หรือนักลงทุนรายย่อยหรือนักลงทุนสถาบันเนี่ยครับเข้าไปลงทุนผ่านตัว ETF นี้ได้ แล้วมันจะทำให้เม็ดเงินมหาศาลนะครับสามารถที่จะไหลเข้าไป ในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีได้นะครับผมซึ่งจะส่งผลให้ราคาของตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ จะเป็นในเรื่องของตัว regulation ซึ่งผมมั่นใจครับว่าคือตัว regulation เนี่ย ในประเทศไทยก็มีการออกกฎหรือข้อกำหนดเกี่ยวกับตัว คริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วจากทางกลตเอง แล้วก็ล่าสุดก็น่าจะเป็นในเรื่องของการทำ hearing เกี่ยวกับคุณสมบัติของ นักเทรดหรือนักลงทุนในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีที่มีคุณสมบัติบอกว่าคือจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำ1ล้าน หรือมีทรัพย์สินที่ไม่ใช่บ้านที่พักอยู่อาศัยนะครับขั้นต่ำ10 ล้านบาทตรงนี้ครับผมต้องบอกว่าคือตรงนี้เพิ่งเป็น hearing ที่เพิ่งจบไป แล้วก็เป็น hearing ที่ต้องบอกว่าคือได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เราน่าจะเห็นผลลัพธ์ของการทำ hearing ตัวนี้ในเร็ววันนี้ แล้วก็น่าจะได้เห็นทิศทางของตัว แนวประกาศว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยครับในส่วนของคุณสมบัติของนักลงทุนตัวคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าในส่วนของ regulation ทั่วโลกนะครับต้องบอกว่าคือ regulator หรือผู้กำกับกฎเนี่ยครับเริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับตัวคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าคือเป็นสิ่งที่ มีการพัฒนาเกิดขึ้น จะเป็นในแง่ดีหรือแง่ไม่ดีก็ตามแต่ แต่ว่าคือสุดท้ายแล้วนะครับ คนที่เป็นนักเทรดคริปโตเคอเรนซีเองหรือเป็นนักลงทุนเนี่ยรวมไปถึงผู้ประกอบการเองเนี่ยครับก็ต้อง ยอมรับแล้วก็คือปฏิบัติตามกฎหมายที่เกิดขึ้นด้วยครับผม ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ